สวัสดีครับพบกับผมนะครับวรรณะบัวคลี่ประปาน้ำดี ซื่อสัตย์จริงใจน้ำใสเพื่อคุณ การผลิตน้ำประปาที่ใช้แหล่งน้ำผิวดินเป็นแหล่งน้ำดิบเริ่มจากสูบน้ำดิบจากแหล่งน้ำผิวดินเข้าสู่ระบบปรับปรุงคุณภาพน้ำเพื่อกำจัดตะกอนความขุ่นโดยน้ำดิบจะถูกส่งเข้าสู่ระบบสร้างตะกอน ระบบกวนเร็ว ซึ่งจะมีการเติมสารละลายสารส้มและสารละลายปูนขาว เพื่อทำลายเสถียรภาพของความขุ่นที่ปนอยู่ในน้ำดิบ ซึ่งการเติมสารละลายปูนขาวขึ้นอยู่กับ ค่าความเป็นด่าง และระดับ pH ของน้ำดิบถ้าตรวจสอบความเหมาะสม ต่อการรวมตะกอนของน้ำดิบแล้ว พบว่า เติมปูนขาวแล้วมีการรวมตะกอนดีกว่าไม่เติม หรือน้ำดิบที่มี pH ต่ำกว่า 6.5 ให้เติมสารละลายปูนขาว โดยการเปิดจ่ายสารละลายสารส้มและสารละลายปูนขาว หลังเดินเครื่องสูบน้ำดิบหลังจากนั้น น้ำจะไหลผ่านระบบ รวมตะกอนหรือระบบกวนช้าที่มีลักษณะเป็นคลอง ให้น้ำไหลวนเวียนไปมาเรียกว่าคลองวนเวียน เพื่อให้ความขุ่นที่ถูกทำลายเสถียรภาพแล้วรวมตัวกันเป็นก้อนตะกอนขนาดใหญ่ที่เรียกว่าฟล็อก น้ำที่มีตะกอนจะไหลออกจากคลองวนเวียนเข้าสู่ถังตะกอน น้ำที่ไหลเข้าสู่ถัง ตกตะกอนจะมีความเร็ว ลดลง เนื่องจากถังตกตะกอนมีขนาดใหญ่กว่าและทำให้ตะกอนที่ปนมากับน้ำจะตกลงสู่ก้นถังตกตะกอน น้ำใสจะไหลออกจากถังตกตะกอนเข้าสู่ถังกรอง ซึ่งจะกำจัดตะกอนขนาดเล็ก ที่หลุดปนมากับน้ำที่ไหลจากถังตกตะกอน น้ำที่ผ่านการกรองจะไหลจากถังกรองเข้าสู่ถังน้ำใส เมื่อน้ำเกือบเต็มถังน้ำใส ให้ปิดเครื่องสูบน้ำดิบ สูบน้ำจากถังน้ำใสขึ้นหอถังสูงในขณะเดียวกันจะมีการจ่ายสารละลาย คลอรีน ด้วยเครื่องจ่ายสารละลายคลอรีนเพื่อฆ่าเชื้อโรค เมื่อน้ำเกือบเต็มหอถังสูงจึงทำการ เปิดประตูน้ำจ่ายน้ำจากหอถังสูงให้ผู้ใช้น้ำ ผ่านมาตรวัดน้ำ โดยทำการสูบน้ำขึ้นหอถังสูงไปพร้อมกับการจ่ายน้ำบริการประชาชน เมื่อน้ำเต็มหอถังสูงให้หยุด การทำงานของเครื่องสูบน้ำดี เมื่อน้ำเต็มหอถังสูงให้หยุดการทำงานของเครื่องสูบน้ำดี ในกรณีที่มีการติดตั้งสวิตช์ลูกลอยให้หอถังสูงเพื่อควบคุมการทำงานของเครื่องสูบน้ำดีสวิตช์ลูกลอยจะทำงานตัดกระแสไฟฟ้าทำให้เครื่องสูบน้ำดีหยุดทำงาน ทำการกรองน้ำดีต่อไป จนกว่าน้ำเกือบเต็มถังน้ำใสจึงหยุดการทำงานเครื่องสูบน้ำดิบ ในกรณีที่ติดตั้งสวิตช์ลูกลอย ในถังน้ำใสเพื่อควบคุมการทำงานของเครื่องสูบน้ำดิบ สวิตช์ลูกลอยจะทำการตัดไฟฟ้าทำให้เครื่องสูบน้ำดิบหยุดทำงาน เมื่อประชาชนมีการใช้น้ำเพิ่มมากขึ้น ก็จะทำให้ปริมาณน้ำในหอถังสูงลดลง เมื่อปริมาตรน้ำในหอถังสูงลดลง เหลือประมาณ1:3ของความจุเครื่องสูบน้ำดี จะสูบน้ำจากถังน้ำใสขึ้นหอถังสูงอีกครั้ง ในกรณีที่มีการติดสวิตช์ลูกลอยในหอถังสูง เพื่อควบคุมการทำงานของเครื่องสูบน้ำดี สวิตช์ลูกลอยจะทำงาน จะจ่ายกระแสไฟให้แก่เครื่อง สูบน้ำดี สูบน้ำจากถังน้ำใสขึ้นหอถังสูง และเมื่อน้ำในถังน้ำใส มีปริมาตรลดลง เหลือปริมาณ1:2ของความจุ ให้เปิดเครื่องสูบน้ำดิบ สูบน้ำจากแหล่งน้ำผิวดินเข้าสู่ระบบ ปรับปรุงคุณภาพน้ำและทำการกรองน้ำลง ถังน้ำใสอีกครั้งหนึ่ง ในกรณีติดตั้งสวิตช์ลูกลอย ในถังน้ำใสเพื่อควบคุมการทำงาน ของเครื่องสูบน้ำดิบ สวิตช์ลูกลอยจะทำงานจ่ายกระแสไฟฟ้าให้เครื่องสูบน้ำดิบ ทำงาน สูบน้ำจากแหล่งน้ำผิวดินเข้าสู่ระบบปรับปรุงคุณภาพน้ำเพื่อประชาชนใช้น้ำน้อยลง อาจจะเนื่องมาจากได้ใช้น้ำเพียงพอแล้ว หรือเกินระยะเวลาการใช้น้ำสูงสุดแล้ว อาทิเช่น เริ่มจะเป็นเวลาสายแล้ว หรือดึกเกินไปแล้ว ซึ่งประชาชนเริ่มไปทำงานนอกบ้านหรือพักผ่อน ปริมาณน้ำในหอถังสูงจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนเต็มหอถังสูง จะต้องปิดเครื่องสูบน้ำดีหรือสวิตช์ลูกลอย จะทำงานตัด การจ่ายกระแสไฟฟ้าให้แก่เครื่องสูบน้ำดี แต่เครื่องสูบน้ำดิบยังคงสูบน้ำเข้าระบบปรับปรุงคุณภาพน้ำและกรองต่อไปจนน้ำเกือบเต็มถังน้ำใส จึงหยุดการทำงานของเครื่องสูบน้ำดิบ และหยุดการจ่ายสาร ละลายสารส้มและสารละลายปูนขาว ทำงานของระบบผิวดิน จะมีวัฏจักรการทำงานเช่นนี้ ขอบคุณครับ